วิธีการท่องเว็บแบบปลอดภัยนะคะก็คือเราจะใช้ duck duck go ในการเข้าเนาะก็พิมพ์แบบนี้เข้าไปได้เลย ซึ่งประโยชน์ของมันดียังไงนะคะก็ค้นหา Google ได้เลยแล้วเขาก็จะพาเราไปรู้จักนะคะ ซึ่งเป็น Search Engine นะคะ ที่แบบว่าเหมือน Google เหมือนอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ามันจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยที่เขาจะมีตัวกรองตรงนี้เนาะว่าค้นหาที่ประเทศไหนแล้วก็เอาความปลอดภัยในระดับไหนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปรู้จักเว็บไซต์นี้ก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะเขาก็จะเขียนอธิบายไว้เลยค่ะว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจุดเด่นก็คือมันมีความปลอดภัยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะไม่ติดตามประวัติในการเข้าใช้งานของผู้ใช้งานนะคะ จึงเหมาะสำหรับการใช้ในวงของคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงเนาะ โดยที่หลักในการทำงานเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเป็นอันดับแรกเลยนะคะ โดยที่มันจะปลอดภัยมากกว่า Google เนาะแบบว่าที่เรา search ปกติทั่วไป เพราะว่าถ้าเข้าแบบ Google ปกติทั่วไปเขาก็จะจับพฤติกรรมการใช้งานของเราเนาะแล้วก็โฆษณาให้ตรงกับความต้องการของเรานะคะ ซึ่งถือว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยน้อยลงมาก ๆ เลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ข้อดีของตัวแอป duck duck go ตรงนี้นะคะ ใครที่เวลาใช้ Search Engine อะไรก็ search ตัวนี้ได้เนาะสำหรับข้อดีเขาก็เขียนเป็นรายข้อตรงนี้นะคะแล้วก็อ่านได้เลย ข้อเสียก็มีนะคะ เขาก็เขียนเป็นรายข้อไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียได้เลย แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยแล้วก็ใช้ตัวนี้แทน แบบว่าเว็บทั่วไปที่ใช้สำหรับการค้นหาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าแอปตัวนี้ในการค้นหาต่างๆได้เลย เราก็จะกดย้อนก่อนนะคะ เมื่อกดย้อนเข้าไปแล้วก็กดที่คำว่า duckduckgo.com ได้เลย จากนั้นเราก็ค้นหาได้เลยนะคะว่าจะท่องเว็บแบบว่ายังไงเนาะนี่เขาก็จะเปรียบเทียบไว้นะคะว่า Search Engine 4-5 ตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างตรงไหนนะคะ ต่อไปเราก็มาเข้าเว็บไซต์แล้วก็กด duckduckgo.com ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดค้นหา search แบบปกติทั่วไปเลยนะคะ ว่าเราจะ search อะไรบ้างเนาะก็ search ได้ทั่วไปปกติเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราต้องการจะค้นหาหรือว่า search อะไรเนาะอย่างอันนี้ลองพิมพ์คำว่าตลาดหุ้นนะคะ มันก็มีขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ว่าข้อมูลมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ลองไปค้นหากันดูค่ะ โดยใช้ Search Engine ตัวนี้เนาะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วก็กดเข้าใช้ในแบบว่า .com เป็นเว็บไซต์เลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่จำเป็นสะดวกที่จะดาวน์โหลดแอปเนาะลองไปค้นหาตามกันดูได้เลย